สมาคมอัจฉริยะคืออะไร แล้วรวมไว้แต่คนน่ากลัวทั้งนั้นเลยเหรอ เรื่องเล่ารางดาวกับเจเจในวันนี้มีคำตอบจ้า ก็ตามชื่อเลย สมาคมอัจฉริยะเป็นที่รวมเหล่าอัจฉริยะที่ช่วยผลักดันวิทยาศาสตร์ในกาแล็กซี่ให้พัฒนาไปด้านหน้า แต่ด้วยความฉลาดเหนือคนปกติของพวกเขาอาจจะทำให้บางคนเป็นตัวอันตรายกว่าที่คิด อย่างคุณหรวนเหมย สมาชิกลำดับที่ แปดสิบเอ็ด แห่งสมาคมอัจฉริยะ ที่ทำให้หลายๆ คนเป็น พี ที เอส ดี ทั้งเรื่องถิงหวินและเรื่องการคืนชีพของแมลง แต่ว่าเธอเนี่ยยังไม่ถึงขั้นอันตรายสำหรับสมาคมอัจฉริยะเลยด้วยซ้ำ เพราะว่าสำหรับสมาคมยังมีตัวอันตรายที่ควรระวังกว่านี้อีกหลายคน ตัวอย่างเช่น จักรพรรดิโรเบิร์ต สมาชิกลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด แห่งสมาคมอัจฉริยะ โรเบิร์ตคิดว่าสิ่งมีชีวิตอินทรีย์เต็มไปด้วยความผิดพลาด และมีช่องโหว่มากมาย ต่างจากสิ่งมีชีวิตจักรกลที่มีทั้งความละเอียดรอบคอบและสมบูรณ์แบบ โรเบิร์ตที่มีความคิดแบบนี้เลยรวบรวมจักรกลที่ชาญฉลาดเข้าด้วยกัน แล้วยกตัวเองเป็นจักรพรรดิแพร่สมการต่อต้านชีวิตไปทั่วทั้งจักรวาล เกิดหายนะกับทุกสรรพสิ่งในหลาย ๆ ดวงดาว แต่ไม่ต้องห่วงทุกคน ปัจจุบันโรเบิร์ตตุยไปนานละ เขาถูกนักฆ่าองค์กรสันติภาพแห่งดวงดาวลอบสังหาร และเจ้าแห่งความเงียบงันก็ทำลายสิ่งที่เหลืออยู่ไปหมดแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นหายนะที่เขาก่อก็ทำให้ ไอ พี ซี หลอนสิ่งมีชีวิตอนินทรีย์จนถึงปัจจุบันเลยแหละ พูดถึงเจ้าแห่งความเงียบงันคนนี้ก็ไม่ธรรมดา เจ้าแห่งความเงียบงันเป็นฉายาของโพลกาคาคามอน สมาชิกลำดับที่ สี่ ข้อมูลเกี่ยวกับเธอก็น้อยมากๆ รูปร่างหน้าตาก็ไม่รู้ เพราะเธอไล่ทำลายรูปปั้นและภาพวาดตัวเองหมดแล้ว โพลกาคาคามอนเป็นผู้ต้องสงสัยว่ามีความเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของสมาชิกหลายๆ คนในสมาคม มีข่าวลือว่าเธอมีความเกี่ยวข้องกับน้องอิก เทพดาราแห่งการลบล้างด้วย เธอเชื่อว่าในจักรวาลมีความรู้บางอย่างที่ไม่ควรจะไปยุ่ง ดังนั้นหากใครไปยุ่งกับความรู้ในขอบเขตนั้น จะมีเงามีดผีเสื้อตามไปหาปัจจุบันเธอยังมีชีวิตอยู่ เธอคือผู้หญิงที่ถอดเสื้อคลุมสีขาวออกแล้วเปลี่ยนมาสวมชุดราตรีสีลูกกวาด ปรากฏตัวพร้อมกับมีดผ่าตัดภายในมือ หากใครพบเห็นเธอให้รีบร้องขอความช่วยเหลือทันที เพราะเจ้าแห่งความเงียบงันอาจจะพุ่งเป้ามาที่คุณก็ได้ ตัวอันตรายอีกคนก็คือดรพริมิทีฟสมาชิกลำดับที่ หกสิบสี่ Emanator ของหาดปัญญา เขาเห็นว่าแต่ละดาวมีการพัฒนามาผิดทาง จึงทำการทดลองย้อนกรรมพันธุ์ย้อนรุ่น เปลี่ยนประชากรดาวเป็นลิง แล้วเริ่มวิวัฒนาการใหม่ ทำแบบนี้ไปหลายดาวแล้วด้วย แต่การทดลองนี้ก็ถูกขัดขวางโดย Galaxy Ranger จนปัจจุบันเขาก็หายสาบสูญไปแล้วเพนาโคดี้ล่าสุดศาสตราบนาจารย์สาวกของดรพริมิทีฟก็ยังมาก่อเรื่องแทนอีกดีนะที่ถูกขัดขวางแผนการได้ ไม่งั้นเราคงได้เห็นลิงเต็มดาวแล้วจริงๆ ในอนาคตเขาจะปล่อยใครออกมาให้เราระแวงอีกนา แล้วตัวเป้งๆที่เขาว่าอันตรายเนี่ยจะได้เจอเมื่อไหร่ ทุกคนอยากเจอใครมากที่สุดลองมาคอมเมนต์กัน